ตอนเรายังเป็นเด็กๆ หลายๆ คนคงเคยหวังว่า ตุ๊กตามีชีวิต พูดได้ ร้องเพลง เต้นระบำได้ ทำอะไรๆได้สารพัด แม้แต่แอบซน ที่นี่ เวลานี้ หนูแตรและน้าฮีฮอทำได้ค่ะ
แต่แต่แต่
ฮีโฮ
อืม เราเสียงดังไปหรือเปล่าครับ
ไม่ดังเกินไปหรอกแต่แสบแก้วหูมากกว่าน่ะ เริ่มเลยมะ
เอาพวกเรา เย้ ได้เวลาบันทึกหรรษา
ทำเสียงผิดหวังอย่างเงี้ยแสดงว่าพวกเธอไม่รู้จักบันทึกหรรษา
บันทึกหรรษาคือ เรื่องราวความเป็นมาของสิ่งที่น่าสนใจ ทำเป็นสมุดบันทึก คุณพ่อรวบรวมและเขียน คุณแม่กับพี่ชายพี่สาวทำสมุดขึ้น รูป ช่วยกันวาด และเราเหล่าตุ๊กตาแอบมาอ่านก่อนเต้นเต้นเต้น แต่เต้นเต้นน้าฮีฮอมาอ่านบันทึกหรรษากัน นี่เลย ฮะ เรื่องอาหาร ยายหนูแตรไม่กินอาหารนี่
ก็หนูแตรกับน้าฮีฮอน่ะเป็นตุ๊กตาไม่กินอาหาร แต่คนเขากินกันนี่ รู้ไหมทำไมเขาต้องกินอาหารสุก
สุก คือไม่ดิบใช่ปะ
ฮีฮอใช่แล้วล่ะ อาหารสุกได้ด้วยความร้อนจากไฟ ในบันทึกหรรษามีเรื่องราวของมนุษย์โบราณต่อจากคราวที่แล้วนะ เมื่อมนุษย์รู้จักใช้ไฟและจุดไฟเป็น
ชักสนใจแล้วครับอ่านเลยครับนะฮีฮอ
สมัยโบราณหลายพันปีมาแล้ว ก่อนที่มนุษย์รู้จักใช้ไฟ มนุษย์ล่าสัตว์ หรือหาอาหารอะไรมาได้ก็กินดิบๆเลย เมื่อสังเกตเห็นและรู้จักไฟ ก็หาวิธีจุดไฟ นำมาใช้ประโยชน์ ให้แสงสว่าง ให้ความอบอุ่น ป้องกันสัตว์ร้าย
ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งขณะที่ล้อมวงกินอาหารคือเนื้อดิบพลางผิงไฟให้อุ่นอยู่นั้น
ตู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 หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> กินกินกินอีกกากะจะเอาจะเอา
อ่ะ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 ไม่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 อ่ะอ่ะไม่ไม่ไม่อ่ะอืออืออ่ะอืออ่ะไม่ไม่อืออ่ะอืออ่ะอืออ่ะ
อืมอืมเออเออตูตูกากะอู้อู้อู้
เห็นไหมล่ะแย่งชิงกันเนื้อตกอดกินเลย แต่เดี๋ยว อืมเนื้อย่างไฟเนี่ยมันหอมหอม
อืม
อ๋อ
อืม
กลับกลายเป็นว่าเนื้อที่ตกลงไปโดนความร้อนเผาจนสุกอร่อยกว่าเนื้อดิบเป็นไหนไหน
อืมอืมไม่เหนียวไม่เหนียว
เอออ่ะอ่ะย่อยย่อยอู้อ้ออ่ะย่อยย่อยง่ายสบายท้องอูก้า
บังเอิญแท้ๆมนุษย์ได้พบว่าเนื้อโดนความร้อนแล้วสุก
ซึ่งอร่อยกว่า ย่อยง่ายกว่า และความร้อนฆ่าเชื้อโรค อาหารจึงสะอาด เก็บไว้กินได้นานกว่าด้วย ตั้งแต่ยุคโบราณที่ผู้คนยังอยู่ตามถ้ำ จนถึงสมัยนี้ที่ผู้คนคิดค้นวิธีปรุงอาหารได้มากมาย ด้วยอุปกรณ์หลากหลาย ทุกภูมิภาคทั่วโลก มนุษย์ชอบอาหารสุกเพราะ
ข้อหนึ่งความร้อนที่เราใช้ต้มตุ๋นนึ่งทอดจีอบย่างรวนลวก จนอาหารสุกนั้นช่วยฆ่าเชื้อโรคอาหารจึงสะอาดไม่ทำให้เกิดโรคต่างๆ ข้อสองเมื่ออาหารสุกแล้วก็ทำให้เก็บไว้ได้นานขึ้น ข้อสามอาหารสุกย่อยง่ายกินเข้าไปแล้วสบายท้อง ยังมีข้อสี่อีกก็คืออาหารที่ทำสุกด้วยวิธีที่ต่างกันจะทำให้เกิดรสชาติแตกต่างอย่างเช่นไข่ ไข่ทอดหรือไข่เจียวก็อร่อยไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่ปิ้งวิธีทำต่างกันรสก็ไม่เหมือนกันเลือกอร่อยได้ดังใจ ว้าอยากเกิดเป็นคนจังเลยจะได้ลองกินไข่เจียวมั่งได้ยินว่าเด็กๆอ่ะชอบชอบ
ฮีโฮนะฮีฮอก็อยากเป็นลาจริงๆนะ จะได้กินหญ้า แต่หญ้าน่ะต้องกินสดๆ ผลไม้ก็เหมือนกัน อาหารน่ะ บ้างก็กินดิบ อย่างเช่นผักผลไม้ เพราะได้วิตามินเยอะ แต่บ้างก็ควรกินสุก เช่น พวกข้าวและเนื้อสัตว์ แต่เคยอ่านนิทานเรื่องหนึ่งนะนะ มีใครบางคนน่ะไม่ยอมกินอาหารเลย
เหรอครับ อยากฟังจัง อ่านหน่อยครับ พวกเราอยากฟังมา
อืม
เฮ้ยฟัง
ฟังฟังฟัง
ฟัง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 
ฮี
อ่านหน่อย
เลย
ฮอ
ครับอ่านหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฮีฮอพักบ้างสิ เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งนะครับเด็กๆ
อ้าวตุ๊กตาทุกตัว พัก
กลับมาที่ห้องตุ๊กตากันอีกครั้ง เวลาบ่ายที่เด็กๆไม่อยู่ พวกตุ๊กตาเฝ้าคอย คอยฟังนิทานไงคะ แต่ตุ๊กตาแต่งนิทานเองไม่เป็น เลยต้องอ่านจากหนังสือนิทานของเด็กๆ
ฮึบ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 เล่มนี้ละกัน เรื่อง
หืม กระต่าย
เบื่อ
อาหาร หืม อาหารต้องไม่อร่อยแน่เลย
แต่นิทานเล่าว่าแม่กระต่ายทำอาหารเก่งนะ ทำสุดฝีมือเพื่อลูกๆของเธอ
อาหารปรุงสุกตกแต่งสวยงาม ทุกจานชามคุณแม่จัดมา แครอทล้วนๆสีส้มสดจ้า กินแล้วกายาแข็งแรงร่าเริง เพื่อหูยาวยาวในตาวาววาวกระโดดเก่งเก่งกระต่ายหูยาวในตาวาววาวกินแครอทกัน
แม่ ลูกกระต่ายโชคดีจังที่มีแม่ทำอาหารเก่ง
แต่ลูกตัวเล็กสุดไม่ชอบแครอทซึ่งเป็นอาหารของกระต่ายทั่วไป
อ้าวแล้วเขาอยากกินอะไรอ่ะ
ผมเบื่อนะแม่
แต่แครอทเป็นอาหารของกระต่าย มีประโยชน์ทำให้หูของเจ้าฟังชัดเจน สายตาคมกริบ ขาแข็งแรง หัวใจและก็ปะ
แง่ ไม่เอาไม่เอาผมไม่กินแครอทไม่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 กิน
อืม ถ้าลูกยังไม่อยากกิน ก็ออกไปวิ่งเล่นก่อน จะกินเมื่อไหร่ แครอทก็รอลูกอยู่นะจ๊ะ
อ้าวเก็บไปเลย แม่ไม่มีอาหารอื่นให้กินเราจะไปหาเองก็ได้บางทีถ้าเราไปอยู่กับสัตว์อื่นกินอาหารอย่างอื่นอาจจะอร่อยกว่า อืม อุ้ยกลิ่นอะไรนะ อุ้ย มีหนูอยู่ตรงนี้ด้วยสวัสดีคุณหนูนั่นอะไรอ่ะ
อืมอืมอร่อย เอาอ่ะ เอาอ่ะ
เจอเพื่อนใหม่เขาแล้ว ลูกกระต่ายดีใจ เล่าความทุกข์ใจที่ออกจากบ้านให้ฟัง เจ้าหนูก็เอื้อเฟื้อชวนไปอยู่ด้วย แถมแบ่งอาหารให้ด้วย
เอาเยอะแยะเยอะแยะลองชิมดู รับรองแครอทของแม่เธอสู้ไม่ได้
ฮะเอ้ย
อืม
นี่มันขยะนี่เธอกินขยะเหรอ
อืม หนูกินทุกอย่างอร่อยไม่เชื่อชิมดูเลยเนี่ย
เอ้ย
อืม
ไม่ไหวละอาหารสกปรกลูกกระต่ายไม่กินหนูก็กินอย่างหนูกระต่ายขอลา แถวนั้นมีสัตว์หลายชนิดลุงหมีเอ็นดูลูกกระต่ายเอื้อเฟื้อให้อยู่ด้วย หิวจังน้ำผึ้งสักถ้วยก็ดีเคยได้ยินว่าลุงหมีกินน้ำผึ้งนี่นา แต่ลูกกระต่ายซึ่งตอนนี้ท้องร้องจอกจอกไม่เห็นอาหารสักอย่างเลย ถามลุงหมีซึ่งทำตาปลือจะหลับไม่หลับแหล่ลูกกระต่ายจึงรู้ว่าทุกๆปีหมีจะต้องจำศีลนั่นคือนอนหลับอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยจนหมดหน้าหนาวแหละถึงจะตื่น มีหน้าไม่มีอะไรกินเลยลูกกระต่ายคงทนหิวถึงตอนนั้นไม่ไหวแน่ จากถ้ำหมีมาเอ๊ไปไหนดีละทีเนี้ย ว้าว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 อะไรกันเนี่ย
ขอโทษฉันมองไม่เห็นน่ะ
อ่า น่าสนใจแฮะ ตุ่นเป็นสัตว์ตามัวมองไม่ค่อยเห็นในที่แสงจ้า การที่จะไปอยู่กับตุ่นก็ต้องมุดดินลงไปอยู่ในโพรงตุ่นมืดตึ๊ดตือข้างในโพรงตุ่นทำบ้านแสนสบายไว้กว้างขวางพอสำหรับสองตัว และตุ่นก็มีอาหารพอสำหรับสองตัวด้วย
อืมมีเยอะแยะเลยเชิญเลย
ไส้เดือน
เย้ยคลัก
หลังจากหนีไปเจอสัตว์ต่างๆที่แตกต่างทั้งการอยู่การกินลูกกระต่ายกลับมาบ้านด้วยความหิวโหย กร่วม งำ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 อาหารกระต่ายเหมาะกับกระต่ายมีประโยชน์ต่อกระต่ายลูกกระต่ายเข้าใจแล้วและไม่บ่นจู้จี้อีกเลย
เรื่องกินเรื่องใหญ่ครอบครัวที่เราอยู่นี่เขาดูแลเรื่องอาหารอย่างดีไม่ต้องใช้ของแพงแต่มีประโยชน์ปรุงอร่อยและสะอาด <laughs>
เอ๊แล้วเย็นนี้เขากินอะไรกันตุ๊กตาตัวไหนรู้บ้างครับ
อื
หืม ได้กลิ่นแล้วได้กลิ่นแล้ว
น่ากินจัง
Oh yeah, oh yeah, oh yeah yeah yeah. Ba-da-ba-ba, ba-da-ba-da-da. Hoo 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 hoo. ดวงตะวันทอแสงมาทุกเช้าความเศร้าก็หายไป ดวงตะวันสดใสทุกวันฉันยิ้มเบิกบาน ร้องเพลงทักทายตะวันสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มาเล่นด้วยกันนะ เรายิ้มเบิกบาน ดวงตะวันจะลาลับทุกเย็นฉันขอสัญญา ดวงตะวันจะมาใหม่ให้เรายิ้มเบิกบาน